Checkpoint เช็คความอร่อยวันนี้นะครับ พามาตามหาความอร่อยกันที่ย่านห้วยขวางครับ บอกเลยว่าร้านนี้มีตำนานความอร่อยกว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับ กับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนนั่นเอง
เราถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยแหละ ที่เปิดโต้รุ่งตลาดห้วยขวาง คุณตาก็ใช้รถออสตินเอกลักษณ์เลย ก็ยกตู้ก๋วยเตี๋ยวไปไว้บนรถออสติน คนก็เห็นจุดเด่นว่าถ้าเป็นลุงเลื่อนต้องกินก๋วยเตี๋ยวบนรถออสติน
น้ำซุปก็หอมเข้มข้นนะครับแล้วบอกเลยว่าไก่นี่เปื่อยนุ่มจริงๆ รูดทีเดียวหายเลยบอกเลยว่าทานง่ายมากๆครับ
Signature ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่รวม จุดเด่นเลยเราอยู่ที่ปีกไก่ทานง่ายมากเลยมันตุ๋นแล้วแบบแค่รูดครั้งเดียวลูกค้าก็ทานได้แบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าใครยังไม่เคยสัมผัสความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนนะครับ ต้องไปโดนสักครั้งนะ บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
สวัสดีค่ะชื่อพี่แอร์นะคะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนต้นตำรับห้วยขวางนะคะทายาทรุ่นที่สามค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือจากคุณตาเนาะเมื่อประมาณหกสิบหกปีที่แล้วแกไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเจอข้าวซอยที่ใส่กะหล่ำปีก็รู้สึกว่าเอ๊ะในกรุงเทพยังไม่มีเมนูแบบนี้ลองมาประยุกต์กับก๋วยเตี๋ยวไก่ดู คุณตาก็ใช้รถออสตินเอกลักษณ์เลยก็ยกตู้ก๋วยเตี๋ยวไปไว้บนรถออสตินก็จะเป็นแบบเรโทรแบบนั้นเลยขายอยู่หน้าตลาดห้วยขวางซึ่งเป็นตลาดเก่า เราถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยแหละที่เปิดโต้รุ่งตลาดห้วยขวางคนก็เห็นจุดเด่นว่าถ้าเป็นลุงเลื่อนต้องกินก๋วยเตี๋ยวบนรถออสติน ด้วยน้ำซุปเนี่ยเราใช้ไก่ค่อนข้างเยอะน้ำซุปเราก็จะออกหวานอยู่แล้วเนาะบวกกับกะหล่ำปีอะค่ะก็จะยิ่งทำให้น้ำซุปหวานอันนี้ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านค่ะ Signature ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่รวมขายมาหกสิบหกปีแล้วจะมีปีกเนื้อขาเลือดน่องนะคะแล้วก็ปีกบนจุดเด่นเลยเราอยู่ที่ปีกไก่ทานง่ายมากเลยมันตุ๋นแล้วแบบแค่รูดครั้งเดียวลูกค้าก็ทานได้แบบอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสั่งเป็นแบบแนว healthy หน่อยก็จะทานเป็นอกไก่ของเราจะหั่นเป็นชิ้นบางๆให้อันนี้เลือกได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าสั่งไก่รวมจัดเต็มให้แบบนี้เลย ฝากร้านเนาะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อนนะคะอยู่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญห้านะคะอยู่ตรงแยกห้วยขวางลูกค้าก็จิ้ม จี พี เอส มาได้เลยเนาะเปิดทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ สิบโมงถึงสองทุ่มแต่วันเสาร์ขอปิดเร็วนะคะเป็นปิดหกโมงเย็นมาทานที่ร้านจะมีที่จอดรถบริการด้านข้างลูกค้าสามารถเอาบัตรจอดรถเนี่ยมาแลกน้ำที่ร้านได้